เจอยัง
ปลูกต้นไม้ต่อไปครับ
มีคนทักไลน์อ่ะไม่ใช่มึงใช่ไหม
<laughs> ไม่แล้วเราไม่ได้ขนาดนั้น เล่นครั้งเดียวแล้วทิ้งครับ
ที่ขุดไปมี มุกทักไลน์นี่เล่นครั้งเดียวยอมรับอีกนะว่าเล่นครั้งเดียวทิ้ง
เฮ้ยอาจจะเล่นต่อก็ได้แต่ช่วงนี้ขี้เกียจ
อาจจะเล่นต่อก็ได้โอเคเจริญพรโยม
<laughs>
<laughs> หัวรองงี้มีแววเล่นต่อ 10%
เฮ้ยไม่มีทอชเลยอะทอช
เคราะห์ Torch
อยากได้นักใช่ไหมเอาไปเลย
อยากได้นี่มากใช่ไหม เอาไปเลย
โฆษณานั่นน่ะ ให้ได้คุณเป็นอิสระ
<laughs> อยากได้ใช่ไหม
ทอช คือแบบผมมันเป็นคลิปที่ผมดูแล้วงงมากครับ
ครับ
ไม่ได้งงมันดูแล้วมันแบบ ไม่ได้รู้ว่าเกษตรกรมันสุดยอดครับ
แล้วมันปลาแรมปลาแรมแม่งแม่งเม่งเม่ง
เม่งเม่งหัวล้านนะ
เม่งนี่หัวล้านไหมอ่ะ
คนแสดงนี่หัวล้าน
เออผมครับ torch ให้ครับ
อยากได้นะใช่ไหม
อยากได้ใช่ไหมไปเลย
เอาไปเลย <laughs> นี่เราเปลี่ยนเป็นลัทธิน้อยเป็นลัทธิทอชแทน
ไม่พี่น้อยสำคัญที่สุดเสมอ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่าง
อยาก
คือเธอ
ที่จะ
ผมแม่งกดผิดที่หายเลยเละหมด
โอ้โห นี่บ้านหรือว่าอะไรเนี่ยคุณสไตลิสต์คุณจัดไปครับ สไตลิสต์ครับโอ้ยผมมีแอปไม่ได้แอปเปิลด้วยคุณดูดิ
คุณกินแล้ว อาจจะเป็นแอปเปิลเอเดนเนี่ยแหละ
เอเดนที่มัน แฮกก็แบบ
นั่นมันไอเดนครับ ไอเดนเปียก
อะไรนะ
ไอเดนเปียก
เปียกตัวเล็กขนาดนั้นเลยครับ
ครับอารมณ์นั้นคุณน่าจะเอาแอปเปิลมาเผาก่อนกินนะ
ฮะ ได้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์อย่าเชื่อกูดิอย่าเชื่อกูดิ
เอาเหรอ <laughs> เออ
ผมว่ามันเผาเหล็กไม่ทันแน่ผมขอโอ้โหโคลอันหนึ่งโคล ก็งงนะไม้ธรรมดาพอเปลี่ยนเป็นถ่านปุ๊บโอ้โหเผาได้ซะเยอะเลย
อืม
Acquire hardware
คุณก็ได้คุณก็ได้โอ้โหเยอะจังเลยนะ
achievement ถามว่าเอาไว้ทำอะไร achievement
นั่นแหละ
เนาะ
แล้วแบบพอคุณเข้าไปใน option แล้วก็ achievement นะคุณเอ้ยมันจะมีอะไรวะ option หรือเปล่า
แล้ว option
อะไรวะ ไอ้ achievement นี่ไง achievement แบบ exit และ achievement นะโอ้โหดู
ครับ ก็เยอะมากไงเยอะ
แล้วมันจะขยายมากไปกว่านี้ด้วยนะคุณ
เหรอ
แล้วมันเพื่ออะไร
นั่นแหละ ไปทำแล้วน่าจะได้แบบปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแบบดึงดูดคนมาเล่น Minecraft นะผมพูดจริง
อืมแบบว่าได้เกม Minecraft อีก
ผมเผาอะไรพี่
ID หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยไม่มีอะไรให้เผาอู้เนื้อใช่ใช่
เนื้ออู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 เนื้ออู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  อูเนื้อ
อ๋อเนื้อเบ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 เนื้อเบเบเบ I'm here to find it to find ไอเฮมาจากไหนวะ
<laughs> ริเวนริเวน
รีเวน
บางคนอาจจะงงพี่พูดที่อะไรเนี่ย
วงในทั้งนั้นพี่แม่ง เมื่อไหร่ Mungamer จะเลิกนิสัยเล่นมุกวงในให้ดีไม่ไม่เลิก
คือผมจะบอกว่าการที่ทำจะให้ คลิปนั้นสนุกด้วยสนุกได้มันต้องให้เพื่อนสนุกก่อนครับ
จะเผาทันไหมเผานั้น
ถ้าเพื่อนไม่สนุก
อู้ไม่ทันนะผมโอ้อย่างกับลุ้นบอลครับผม
<laughs> ถ้าเพื่อนน่ะถ้าเพื่อนแบบไม่สนุกมันก็จะไม่สนุกไปด้วยใช่ไหมคุณ
อย่าเล่นไปทางการมากเราอัดคลิปแต่ละครั้งเราไม่ได้จะเอาไปส่งครูจริงๆนะเนี่ยนี่พูดจริงๆ
แล้ว อืม คือเราเล่นให้เพื่อนสนุกครับไม่ได้ให้ตัวเองสนุกเอ้ยไม่ได้ให้คนดูสนุกอ้าวคนดูกูออกคลิปไม่ใช่มันไม่ได้ความหมายเพราะว่าอย่างนั้นไงแบบว่า
เอาไป ทิ้ง
คือถ้าเพื่อนไม่สนุกคลิปมันก็จะไม่สนุกไปตลอดเข้าใจไหม
ถึงว่า คือเวลาเราอยากเรีภาษารัสเซียถ้าเราอยากให้ใครสนุกเราต้องแบบสนุกไปด้วยอะไรเงี้ย
เราต้องให้เพื่อนสนุกก่อนก่อนที่เราจะสนุกเนี่ย
เออเข้าใจไหม
ได้ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าคนอะไรนะได้รับแรงบันดาลใจจากเราเข้าเกมไม่ <laughs> หัวเราะกันเองไอ้เหี้ย
<laughs> อันนั้นก็เกินไปก็แบบพอให้คนอื่นเข้าใจบ้างอย่างนี้ก็แบบ หลายคนอาจจะงงครับว่าแปลว่าหมายความว่าอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างคำว่าโซลัสคาสเนนะครับนั่นแหละ นะ
แปลว่าอะไรนะ
ก็แปลว่าหีบครับ
หีบ
เปิดโซลัสซัคเนกันนะครับ คือมันเกิดจากตอนที่ผมเล่น เล็บไอ จะพูด Left 4 Dead PSO ครับ
ครับ
Phantasy Star Online แล้วแบบ คือกำลังคุยกันเรื่องหีบครับแล้วอยู่ดีกูผมก็สบถคำนี้ขึ้นมากลายเป็นคำสงิดคำใหม่
สุร คะแนน นะผมก็เลยกลายเป็นสุรคะแนนนะผม
ใช่ครับ
ก็โอเคผมได้ทรายมานิดนึง แล้วก็ ได้หมูมานะครับหมู
นะเอาไปฆ่ามาเหรอเนี่ย
ผมว่าผม ไม่เป็นไรหรอก คุณคิดว่าผมควร กินมันหรือว่ารอตายเลย
ไม่
ผมว่ารอตายดีกว่า
เลย
ผมว่ารอตาย
คุณก็ตายไปเถอะป่ะ
ก็ตายไปเถอะไอ้สัส
<laughs> คือการรอตายก็เป็นทริคอย่างหนึ่งครับในการเล่นเกม
เดี๋ยวผมออกคุณรอเก็บ EXP ผมนะผม
ครับ
ไปเอ้ยผม คุณรวดไปสู้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมไปให้มันฆ่าแล้วกัน
สเกเลอึนน่ะ
Shoot me bitch อย่าให้
อืม
creeper ตีผมนะเดี๋ยวคุณจะอดได้ กูรอมันยิงอยู่ไอ้สัตว์มึงก็ นี่
เอาล่ะ
คุณฆ่า creeper เลย
ครับผมกำลังบินครับ
ไม่ทันละ เอ้าไม่ตายอีก เป็นอมตะแล้วไงเนี่ย
เป็นการฆ่าตัวตายที่โหดมากยังไม่ตายกันเนี่ยฮะ
ไม่ตายอีกเหรอแย่จังแย่จัง
แย่จังเลย แย่จังนี่เป็นคนญี่ปุ่นครับ
แย่ เป็นคนญี่ปุ่นครับ
ใช่
ถ้าแย่สั่งนี่อาจจะอายุเยอะหน่อย นี่เรียบร้อยครับ
ใช่ครับ
คุณเก็บ EXP เลยครับ
ไหนเอ้าคุณตกจากที่สูงดาด
ตกใจต้นไม้นะครับ
แล้วคุณอยู่ไหน
เกิดมากลางทะเลเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เย่ เย่ไปสุดท้องฟ้าไกลโพ้น
<laughs>
<laughs> ลิวเวน พง
ใครจะงงก็ไปดูนะครับเบสไฟได้ครับ มันจะอย่างเงี้ยแหละ
ไปดูเพลงลิวเวนก็ได้สักเพลงหนึ่งนะครับ
อืมอ่า
น้องไม่งงลิวเวนฮาเลย ลิวเวนเป็นศิลปินนะครับนี่กูโปรโมทให้เขาเลยเนี่ยเขาเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะครับผมดัดฟันเหล็กสีทองนะครับผม
ครับผม
รวยมาก
แขกเชยอยู่หลังผม
ผมเอง
พอ
ไม่ โอ้โหขุดเพลินขุดเพลิน
ที่จริงเคลใกล้ๆนี้ก็มีนะคุณจะลงทุนอะไรขนาดนั้น
ผมก็ว่า ผมเจออันใกล้กว่านี้แต่ผมลืมว่ามันอยู่ไหนผมก็เลยมาขุดเอาล่าง
อืม
clay pot clay pot ใช้
น่ะ
clay นิดเดียวเองนี่ ไม่ยากมาก
แต่เคมอนี่แสดงว่าต้องใช้เคลเยอะครับ
claymore นี่ระเบิดหรือดาบแบบ
ดาบครับ มันมีชื่อดาบชื่อเคลมออ่ะมันจะเป็นพวกเกมแนวแบบเก่าๆหน่อย
claymore บ้านกูพ่อออกมาไกลๆเลย
<laughs>
วัววัววัวนั่นลงไป มีแม่ใกล้
ไม่มันจะเล็งที่คุณเมื่อกี้ผมตีได้สบายเลย
อ๋อ งั้นผมเห็น2ตัวตรงนั้นอ๋อสเก็ตไปบุกกัน
คือมันไม่ได้เล็งแบบมันเมนูอะคุณมันจะเล็งเฉพาะโอ้เล็งเฉพาะกูนี่แหละ
ฮัลโหลแมน
ฮัลโหล
ที่จริงเราฆ่าสัตว์ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิด
นับเป็น ผมกลัวจะไม่เกิดไง
จริงไหม
เฮ้ย Enderman สวัสดีสวัสดี Enderman ไม่มีอะไรมาก
บอกรักมึง
รักมากด้วยไม่ได้นอกใจใคร รักไหมรักไหมอ้าวเฮ้ยเอา
มันไม่รักกูไอ้สัตว์ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
โอ๊ยโอ๊ย ผมหิวข้าวครับ Stare of Justice จงฆ่าผมเดี๋ยวนี้
เออว่ะบันไดอยู่ใกล้ๆทำไมกูไม่ฆ่า
วิ
วีด้วยนะ
ไม่ตายไม่ตาย เหมือนขาหักอ่ะไม่ตาย
เอ๊ะเดี๋ยวเราต้องเผาเคดิบๆเลยใช่ไหมถึงจะได้เป็นบริกอะ
ขึ้นไป เคมันสุกได้ด้วยนะครับ
หรือว่า ผมโด AP คุณไม่มีอะไรหรอก เราต้องเผาเคดิบๆหรือว่าต้องคราฟเป็นบล็อกก่อน
อืม คาเป็นบล็อกก่อน
โอเคที่ดีรู้เอาเหรอ ผมลอง
ยังไง
ยัด
เออต้องค้าเป็นบล็อกก่อนต้องให้เผา
เอ้ยไม่ใช่ผมยังเผาได้เลยเนี่ย
อะไร
เออ
อะลือ
ลือ
ลือนี่เป็นคำกำแพงเพชรครับ แต่ว่ามันคือเหลือนั่นครับแต่ว่ามันจะลือ
ลือ
มันเรื่อมันแบบอย่างนั้นดอกเรื่ออย่างประมาณนี้
ลือ อ๋อ <laughs> ดู
นี่คุณมาดูคุณมาดูนี่คุณมาดูนี่
โบราณบานบุรีมากครับ อะไรฮะ
เห็นสิ่งนี้เหมือนผมไหมครับ
Oh yeah in the hole in the fucking help help โอ้โห
โอ้
โอ้โหบังอาจ เชิญที่จริงเราน่าจะขังมันไว้ในรู แบบเนี้ย ที่จริงกูมีอะไรจะบอกมึงมานานแล้วบีมเอาไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูกำลังจะฆ่ามึงเลยสัตว์
<laughs>
<coughs> ไปร้องอยากโดนฆ่าอยากโดนฆ่า
อย่าเลยครับอย่า ถ้าผู้ชายล่ะครับ
ข้าวจ้า ก็จะเป็นข้า
เอาผู้ชายฆ่านี่เป็นกระเทยแล้วครับคุณ
<laughs>
<laughs>
ข้าวโตแล้วครับ
อะไร
ผมใช้ปุ๋ยยาร่าครับ ไม่เรา
อย่าล่ะไม่ใช่ใช้ช็อตอ่ะ
เป็นสปอนเซอร์
เออทอชอยากได้
ไม่เราเป็นสปอนเซอร์ <laughs> อยากได้ใช่
อยากได้นะใช่ไหม
ที่จริงเราเป็นสปอนเซอร์ปุ๋ยกาแล็กซี่อย่างเดียวนะครับ
เออใช่ 0 2 5 4 5 8 8 8
ปุ๋ยดีครอบจักร โฆษณาใหม่แล้ว
<laughs> อะไร
เรายังยึดโฆษณากับ
อีกอย่างเป็นประกันด้วยปัญหา
<laughs> ปุ๋ยกาแล็กซี่ปุ๋ยดีครอบจักรวาล
อ๋อกูเพิ่งจำได้ <laughs> กูเพิ่งมานึกออกนี่แหละ
ที่ผายละ ไล่เมล็ดผมทำตกพื้นตกน้ำไปแล้วผมไม่รู้อยู่ไหนอะไม่เอาแล้วนะ
ครับ ก็ลงไปดิครับ
โอ้ผมเจอโคไอสัตว์เจอซะใต้เลย
จะใต้เลย
ใต้เลย
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพไอ้กล้องนอนตาย
นอนใต้
<laughs> นอนตาย เดี๋ยวคนตายก็มาว่าเราลอกนี่
นอนใต้ ผมว่าผมตีมันไม่ได้หรอก
ทองแดงขนาด
สำเนียงตองแดงมากเลย
ผมเจอซีแล้วนึงครับโอ้โห สุดยอด
ซีดคนละซีด
อะไร นี่
To infinity and beyond and beyond พ่อ
เยี่ยม
แม่แล้วแบบต้องใช้3อันด้วย bread อะ
อ่า
bread อะ
เบรดแล้วก็ต้องไปวางใน hopper ใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ แล้ว
ที่เหลือแล้วก็ไปกินเองครับ
flower pot flower pot ได้มาแล้วครับผมคุณบีมครับ
ไหนไอ้ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ
เดี๋ยวเราจะ นั่นมัน crock pot ครับ crock pot ว่า hot pot ไอ้สัตว์ crock pot นี่มัน crock pot นี่มันไม้ไอ้ Don't Starve ไอ้สัตว์
เออขอผลมันดอนซาบ
ผมจะเอาไปยัดใน hopper นะครับ
บอกตามตรงว่าผมซื้อมาผมก็ยังเล่นไม่ได้เลยฮะ
เพราะ
ไม่ใช่เล่นไม่ได้หมายถึงเล่นไม่เป็นฮะ
64บิตนะ คุณบีมคุณส่ง บล็อกมาให้ผมหน่อย
โอเคครับ
ลืม
บล็อกดิน
วันหนึ่งผมดูไลน์ก่อนครับผมเล่น Cookie Run ไม่ได้นะครับน้องมึงไม่ต้องส่งมาให้พี่ครับเซ็งสัตว์อะไรไอ้เหี้ยโอ้จะลน มาคุณส่งบล็อกมาเลยผมขึ้นไป2คนลำบากอีก
ไป ไม่ได้พอนะ โอ๊ย
พอครับ
เจอ
ต้องมีคอรัสนะครับร้องทีนึงต้องมีคอรัส
ต้องมี ด้านหลังด้วย
Flower Pot คนแรก เธอยังคิดถึงฉันไหม
เฝ้า <laughs> อุ้ย
เอาชิคกด return to hub
เอา
แล้วของหายหมด
เอา
ไม่เป็นไรมีแค่บล็อกมีแค่บล็อก
ผมมีดาบ
ผมลืมไปผมนึกว่าปุ่มมันจะ drop หนังสือมาให้อันหนึ่ง เธอยังคิดถึงฉันไหม โคตรชอบเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงของใครวะ
ไอสัตว์กูเอาเก่ามาครับดาบด่านเลยเหี้ย
<laughs> เมาเมาเมา
เมากูเห็นมันเหมือนดาบ
เมาเธอเมาเธอ
ไม่เคยใช้
แม่สองเรา ยังคงไว้สั้นอยู่ภายในใจ จะย้อนกลับมาท่อนเดิมทำไมวะ
เออ
กูคงโดนไล่ออกจากค็อกเทลนะ เมื่อไรก็ไปแชมเปญแทนก็ได้สัตว์ ไปเหล้าตองเนี่ยก็ได้
วงวิสกี้
<laughs> วงเหล้าตองเงี้ย
ค็อกเทล
<laughs> วงเหล้าขาววง เดี๋ยววงมีวงอะไรวะญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรวงสาเกนี่
วงสาเก
ชื่อมันโคตรลิเกเลยสัส
ชื่อค็อกเทลนี่เท่จะตายเลย
ค็อกเทลอย่าแปลว่าหางนะผมขอร้องอย่างน้อยก็แปลว่าหางเครื่องก็ดีนะครับผมหางเครื่อง
คุณก็อย่าไปคุณโอ้โหหาง
หางจู
หางจู เหมือนชื่อคนจีน
<laughs> มณฑลหางจู
เจ้าหางจูเจ้าบังอาจต่อรองข้างั้นหรือ
<laughs> หางจูชื่อภาษาอังกฤษว่าไง Mister Cocktail ชื่อแม่งเท่สุด เธอยังคิดถึงฉันไหม
กูเกลียดเสียงนี้มาก
เมื่อสองเรา ยังคงห่างไกล แค่เวลาพาเราให้ไกลกัน
กูว่า
ไหวสั่นนี่ไงเขาเรียกว่าเสียงไหวสั่น
ตามกฎของ Mungamer ครับเราจะมีเรื่องบ่นใน map Survival นะฮะวันนี้เรามีอะไรบ้างครับ
เธอ อันนี้คือ เรามาร้องเพลงโชว์นะเพลงนี้ที่เรียก เพลงนี้เรียกว่าเถอนะครับสะกดโดยใช้ถอถุงนะครับไปพิมพ์ถอทหารไม่เจอเด็ดขาดนะครับ
นะครับ
ร้องโดยมิสเตอร์หางจู มาจากจีนนะครับ
มาจากจีน ชื่อเหี้ยมาก ผมว่าจะผมจะเปิดฟาร์มต้นไม้แล้วต้นไม้เยอะมาก
ดีมากเงี้ยแบบ Survival มันจะเหมือนกันครับตอนแรกโอ้ยไม่มีไม้ใช้ตอนหลังปัดโถ มึงเอาไปไกลๆ
ปัดโทจน เหมือนรังมดฮะจนไม่เก็บแล้วอะ
มีเยอะจนปล่อยมันหล่น
เออ จน
แต่ผมกับคุณบีไม่เคยเล่น map จากที่สูงนะเพราะว่าเล่นที่สูงมันก็เละตลอดอ่ะ มันจะมี map บาง map ที่เรา
พวกสกายแลนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
สกายแลนด์โอ้ยสกายแลนด์ใครเล่นเนี่ยบ้านนอกมากคุณพูดจริง
ใช่มันเป็นแบบ
มันเป็นยาสตรีเพนผ้าแล้ว <laughs> มันธรรมดามากพูดแค่นี้คือมันมีคนเล่นเยอะครับไม่มีหรอกแล้วมัน
คือมันยากก็จริงแต่ว่ามันคนเล่นเยอะครับมันแบบมันจะบอกว่าเอ้ยเกมมันยากนี่แสดงว่าคนเราเล่นอ่ะมันจะต้องมีคนเล่นเยอะเอ้ยมันต้องมีคนดูเยอะแน่เลยอย่างเงี้ย มันก็คิดอย่างนั้นกันทั้งตำบลนะ
ไม่หรอก ลือไปทั้งตำบล
เออน่าจะมีเงินถ้าเอาเสียงพี่น้อยอ่ะถ้าฉันมีเงินทองแต่ก็ต้องไม่เอา
ได้แต่หวัง อ่ะ ต้องสั่นเลย
อ๋อ
เดี๋ยวกูต้องหาคลิปพี่แกมาใส่อีกใช่ไหมเนี่ย
พี่แอนงงมึงเต้นเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีรองเท้า รองเท้าใส่หน้าอีกใช่ไหม
<laughs>
คือน้องหลายคนอะ
พี่เสกจัดมาแล้วฮะเหลือพี่แอน
งงจริงๆนะเรา present จริงๆคนนี้ครับนูวงพร้อยนะครับ
อืม
ไม่ต้องให้ผมผ่านแล้วใช่ไหมครับ น้องบางคนเผาไม่เป็นเผาไม่เป็น
ไม่เป็น
<laughs> เผาไม่เป็น
เหนือแล้วเริ่มเหนือแล้ว
เผาบ่เป็นน้องบางคนเผาอ่ะ <laughs> ผวนไม่เป็นนี้อาจจะแบบ
หวนไอ้สัส
นูวงพร้อย พร้อยวงนูอย่างเงี้ยคือแบบผมฟังแล้วแบบฮะนี่คือผวนแถวบ้านกูเรียกสลับคำ
เออ คือบางที <laughs>
ผมเจาะรูแล้วบ้านผมจะได้มีแบบออกซิเจนเข้าบ้าง
ซีน
อะไรครับ
เอาซีนลอยตัวอยู่ที่ต่ำ ผมว่าผมน่าจะสร้างประตูเนี่ย นี่เราอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่สร้างอะไรเลยเนี่ย
จะพยายามอย่าใช้เชื้อเพลิงเยอะคือตอนนี้ผมไร้ทิศทางจริงจะทำอะไรเดี๋ยวมันจะเหมือน หลังหมดละมีทางเดินทางเดียวผมก็เดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับหนึ่ง part เต็มๆนะครับน้องก็จะมาบ่นพี่เล่นแล้วได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ได้ใจไปเลย
ได้ใจ โอเคครับไม่มีใครเข้ามาได้ยกเว้นแมงมุม
อ่ะ โอ้โห
แล้วมึงก็เปลี่ยนป้ายก็เป็นดาวไว้นะอินดี้สัส
<laughs> กระอัพ
อัพปูซ่าบ้ากามเฮ้ยที่จริงผมเพิ่งไปดูเรื่องอัพรอบที่2มาผมแบบ อยากร้องไห้มากตอน
เหรอ
ต้นๆน่ะ ผมว่ามันเศร้าตอนที่แบบนางเอกตายอ่ะแล้วไม่ได้ไปเที่ยวกันสักทีอ่ะ
อ๋อ จะบอกว่านางเอกตาย
เพราะ มันเป็นเรื่องที่ dark เรื่องหนึ่งในดิสนีย์นะ
ครับ
ถ้าไปเทียบกับเรื่องอื่นแบบ Let It Go มันไม่ใช่ดิสนีย์ไม่ใช่อัพเนี่ยเป็นของพิกซ่าป่ะ
ไม่ เออเป็นของพิกซ่าแต่ก็คือดิสนีย์นั่นแหละครับ แม่งชอบแยกไอ้เหี้ย
อาดิโน มามาโน ซึเมตะมิเตซึโรโย
ฟีโนโย ฟีโนมาจากไหน
ปล่อยมันไป
เอ้ยถ้า creeper มามองเรามันถ้าอยู่ตรงนี้มันระเบิดได้นะคุณ
เอาละ
รอมีแก้วเนี่ย
เด็กดีชอบดูคูกา คูกาลูกอม
แต่แววแวว
นั่นมันโดเรมอน ถุยดิจิมอน
ดิจิมอน เรานี่ก็เป็นเด็กไม่น้อยบางคนอาจจะนั่นแหละ
เด็กไม่น้อยได้ไงเราเด็กน้อยนะเว้ย
บางคนอาจจะบอก
โทษครับ เด็กน้อยจริงๆนะ creeper อีกตัวเดียวครับ จะได้ TNT แล้วหรือเปล่า
อืม
มันใช้1 2 3 4 5 อันไม่ใช่เหรอคุณบีม ตรงกลางอีกไม่ใช่เหรอ
เออตรงกลางอีก
ก็5อันก็ค่าอีกสัก2
แล้วก็ที่เหลือก็ขุดทรายมาครับ
ตัวอัน ใจ ที่เคยบอบช้ำความอ่อน ต้องร้องคอรัสแบบสแตมสแตมเป็นคนที่ร้องคอรัสเจ๋งดีนะ
อืม
แบบร้องคอรัสแล้วทำให้เพลงเพอทุกเพลง ย้อน
คุณน่าจะสร้างท็อตบ้างนะ มืดไป
สักอันใช่ไหม
อืม
เออเหลือ stick อันหนึ่งกับ coal อันหนึ่งพอดี
นะ
โอ้
โคอ่ะ
Cause this too cold
อันนี้
for you here
เป็นสาขาเดียวกันกับเพลงเธอนะ
and now เออไปฟังแล้วเพลง Sweat Sweet Sweater Weather หรือเปล่า Sweater Weather ครับผม เนาะ
มันจะมีแบบโค อันนี้มันลอกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันอยากกินไดนาไมต์ เมื่อสองเรานั้นยังคงไหวสั่นอยู่ภายในใจ
ผมได้เบสแล้วนะ อยู่ในหีบคุณ
ผมค้าไม่ได้จริงเนี่ยไอ้แก้วเนี่ย เออที่จริงมันต้องได้ฮะ ไปหาวิธีแป๊บอ๋อเอาแก้วล้อมครับแล้วก็ไดไว้ตรงกลางต้องใช้9อันด้วยกันนะ
9 อันด้วยกัน
สัตว์แล้วต้องแบบ
8 อันไม่ใช่เหรอถ้าล้อมอ่ะ
ใช่8อันผมมี6ไง แย่ว่ะ
เธอยังถึงฉันไหม
เมื่อสองนั้นยังคง โอ้คุณธนูเต็มเลย
อุ้ยปักที่หัวใจฉันเหมือน
คุณที่โดนเธอแทงข้างหลังแล้วมันจะรู้
เอาสุนทราภรณ์มาร้องเนี่ย
ฉันแมนผู้หญิงต้องร้องเสียงสูงๆ ผมมาช่วยแล้วอ้าวหายไปไหนวะ
<laughs> ตายเลยสัตว์